สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Cat Quest นะครับเกมนี้อาจจะมาบ่อยหน่อยนะฮะในช่วงนี้นะเพราะว่าผมคิดว่าเกมนี้มันน่าจะจบเร็วอยู่นะผมก็เลยคิดว่าน่าจะให้มันแบบเขาเรียกนะจบเป็นเกมๆไปนะในช่วงนี้นะฮะก็ขอเล่น Cat Quest ให้มันจบๆก่อนละกันนะฮะส่วนเกมอื่นเราค่อยว่ากันอีกทีนึงละกันนะฮะนี้โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเดินเนื้อเรื่องกันต่อเลยนะฮะมา quest รอบนี้คือนักเวทจอมโกงว่ะโอ้โหเวล25เลยนะแล้วตอนนี้เราเวล24น่าจะพอไหวๆอยู่เลยฮะอันเนี้ยมาเริ่ม quest กันเลยดีกว่าข้ากำลังซ่อนตัวอยู่อ่ะจงไปพบท่านผู้ว่าจากพุสนะมาท่านผู้ว่าท่านพี่โตว่าไงฮะโอ้พระเจ้าแมวเกิดอะไรขึ้นกับพุทธน่ะ นักเวทจอมโกงนั่นน่ะได้ยินเกี่ยวกับวิชาฝ่าเท้าเหนือวารีเข้ายังไงล่ะพวกนั้นพยายามจะหยุดข้าอ้างว่าเพื่อความบริสุทธิ์ของเวทมนต์ แมวเราจะช่วยเจ้าได้ยังไงอ่ะพวกนั้นน่ะมันมาเพื่อจัดการพุทธเราต้องปกป้องเขาอ๋อโอเคมา ลุยเลยฮะเนี้ยเฮ้ยมาแล้วนั่นไงจอมเวทเหมียวนั่นใช่นักเวทจอมโกงหรือเปล่าอ่ะเจ้าคือนักเวทจอมโกงอย่างนั้นเหรอสรุปว่าเจ้าผู้ว่านอกรีดนั่นขอความช่วยเหลือจากโลหิตมังกรอย่างนั้นเหรอ มาดูกันว่าเจ้าจะรับมือข้าได้ยังไงกันน่ะมาก็มาดิฮะเอ้ยเอ้ยเอ้ยอ๋อจะทำการกางอาณาเขตว่างั้นแหละไล่มอนมาสู้ข่วนเจ้านั่นให้เข็ดเลยสหายเหมียวมาดิครับอันนี้มอน นี่แน่เอาไปหนึ่งโจ๊ะโอ้ยเดี๋ยวเจ็บนะเว้ยนี่แน่นี่แน่โดนพลังแช่แข็งเหมียวเหมียวเข้าไปอันนี้ ท่านี้ดีอยู่นะเพราะว่ามัน slow ศัตรูด้วยนะฮะเนี่ยถือว่าดีนะฮะ เพราะว่าการไล่การโจมตีอะไรมันจะช้าลงนะฮะอันนี้ถือว่าดีมากท่านี้พองขนของเจ้าเลยสหายเหมียวพองทำไมก่อน <laughs> เหมือนตอนแมวกำลังจะกัดกันเหรอคือแบบต้องพองขนให้แบบดูฟูๆดูน่ากลัวใช่ไหม มันน่ารักไปนะอันนี้ดูแปลกๆอันนี้มันแพ้กายภาพไหมถ้าเป็นพวกนักเวทนี่น่าจะแพ้พวกแบบ damage กายภาพนะอันนี้ โอ้ยเดี๋ยวมันทำไมช่วงนี้มันตีเร็วจังหลบไม่ทันไม่มีอะไรอยู่เลยอ่ะเจ้าลูกแมวนักเวทจอมโกงนั่นล่ะอยู่ข้างหน้าไงมานาของข้าใกล้จะหมดแล้วอ่ะ เอาก็มาดิฮะใกล้จะหมดอย่างงี้ นี่เอาสายฟ้าไปกินเจ้าเม่น โจ๊ะหลบมาก่อนฟึบฟับนี่ เรียบร้อยหายไปแล้วแมวน้อยนักเวทจอมโกงนั่นวิ่งหนีไปแล้วอ่ะมานาหมดก็หายไปเลยหายจ้อย ว้าเจ้าไล่ตามข้ามาจริงๆเหรอเนี่ยก็ต้องตามดิฮะมากูตามอ่ะกูตามสุดโลกก็บอกเลย <laughs> บังอาจมาดูถูกฉันอย่างนั้นเหรอปล่อยข้าไปเถอะเราเพียงแต่ต้องการเก็บรักษาประภาคารคริสตัลให้บริสุทธิ์อยู่เสมอประภาคารคริสตัลคืออะไรเหรอเหมียวพุทธนั่นใช้คริสตัลเพื่อสร้างต้นแบบวิชาฝ่าเท้าเหนือวารีใช่ไหมแมวคริสตัลนั่นเป็นวัตถุเวทมนต์และไม่ควรจะถูกใช้เพื่อวิทยาศาสตร์นะชิออกไปให้พ้นสายตาพวกเราไปซะเอาไล่เลย <laughs> แล้วเหมียวใส่แล้วเหมียวน้องสเพอร์รี่ไล่ซะแบบ <laughs> เป็นหมูเป็นแมวเลยนี้โอ้ยอันนี้นี่ไงน้องพุสเรียบร้อยมันต้องการเวลาสักหน่อยนะเพื่อที่จะใช้งานได้อย่างเหมาะสมอ่ะแล้วข้าจะแจ้งไปอีกทีนะและนี่รางวัลจากข้าขอบคุณนะอ๋อได้ของอุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยเวล12เลยนะอันเนี้ยอุ้ยดีจัดอุ้ยสุดสุดเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะผมว่าเกาะนี่แม่งดีกว่าเกาะที่เราใส่อยู่นะอันเนี้ยเฮ้ยได้เวลาเปลี่ยนเกาะแล้วหรือเปล่าเนี่ยฮะเฮ้ยแต่มันเป็นเน้นด้านเวทมนต์ว่ะอันเนี้ยนะฮะ อ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรฮะใส่ก็ได้เอ้ยแถมเข้ากับหน้ากากเราด้วยนะหน้ากากเรามันแบบธีมฟ้าๆไงใส่เกราะสีฟ้าๆไปอีกมันแบบดูเข้าดีนะโอเคตอนนี้ damage เวทเราแรงกว่า damage กายภาพแล้วนะฮะแล้วแถมล่าสุดจาก part ที่แล้วเราเพิ่งอัปเกรดพลังเวทมาด้วยนะฮะก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์มากขึ้นอันนี้ไปถ้างั้นเดี๋ยวเราไปลุย quest กันต่อเลยละกันนะฮะเฮ้ย quest 27เลยว่ะปาฏิหาริย์เฮ้ยน่าจะได้อยู่อันเนี้ยลุยได้อยู่สบายสุดท้ายแล้วให้เราได้เดินอย่างแมวพระเจ้าเถอะเราอยู่ที่เสาสะพานนะจากผู้ว่าได้เรียนยังฮะได้เรียนยังฮะอันนี้ข่าวดีน้ำยานั้นได้ผลละเฮ้ยแสดงว่าเดินบนน้ำได้แล้วแต่ตั้งแต่ข้าใช้คริสตัลประภาคารมันต้องใช้แมวที่ใช้เวทมนต์ได้นะ ดูเหมือนว่าข้าคงต้องเช็คดูหน่อยได้ไหมไม่มีปัญหาข้าแน่ใจว่าโลหิตมังกรอยากจะเดินบนน้ำได้แมวเย่ <laughs> น้องจริงๆน้องไม่นับว่าเดินนะจริงๆน้องลอยได้อะยอดเยี่ยมมากยืนบนพื้นที่เปิดนะแล้วรับยานี่ไปบนพื้นที่เปิดตรงนี้เหรอ คุณดื่มยาในหลอดทดลอง คุณได้ปลดล็อกชาฝ่าเท้าเหนือวารีเฮ้ยเอาวะสุดเจ๋งข้าตื่นเต้นสุดๆไปเลยอะไปลองกันเถอะมาเร็วๆเอ้ยเดินได้แล้วจริงแล้วมีเสียงจ๋อมๆด้วยโอ้พระเจ้าแมวจะเดินบนน้ำได้ไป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 อุ้ยเฮ้ยเท่ว่ะแม่งเจ๋งว่ะเฮ้ยเดินข้ามประเทศได้แบบชิวๆเฮ้จำได้ใช่ไหมว่าท่านผู้ว่ากำลังมีปัญหากับ monster ทะเลอยู่อ่ะมันได้จมเรือของเขาไปด้วยนะจะดีไหมถ้าเราจะตอบแทนพระคุณเอาอย่างเงี้ยก็ชอบเลยขอเก็บตังค์แป๊บนึงนะ อุ้ยมันถึกด้วยนะเนี่ยทำไปเล่นไปนี่แน่เจ้าปลาน้อย มาเลยไหนโอ้โหอุ้ยเยอะจังอันเนี้ย โอ้ย เกือบไปแล้วนี่โชะโชะ นี่แน่เอาเวทน้ำแข็งไปกิน โอ้โดนตีไปหนึ่งทีไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่พอได้อยู่นี่เฮ้ยเฮ้ยมันช้ามันช้ามันช้า นี่นี่นี่เฮ้ยเวทสายฟ้าเย่เรากลับไปบอกข่าวดีกับเขากันเถอะเอาทำภารกิจสำเร็จแล้วด้วยฮะเฮ้ยมาแล้วสบาย <laughs> เดินจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บด้วยวะ ท่านผู้ว่าพวก monster ทะเลพวกนั้นจะมาจมเรือของท่านไม่ได้อีกต่อไปแล้วอะทำดีมากตอนนี้เราก็เป็นสหายกินปลาร่วมกันแล้ว <laughs> สหายกินปลาประมาณเหมือนแบบว่ากินข้าวหม้อเดียวกันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ใช่ไหมรับนี่ไปเป็นรางวัลนะกลับมาได้ทุกเมื่อเลย <laughs> เสื้อผู้ว่าวิ stat ถือว่าดีนะอันนี้ถ้าเป็นแบบพวกแบบเขาเรียกไงสายเน้นกายภาพแบบเน้นตีเน้นกลิ้งอ่ะแบบไม่ใช้เวทมนต์อ่ะผมว่าน่าจะคุ้มแต่ผมมาแบบสายกึ่งกึ่งเวทมนต์ด้วยอะดิ ผมว่าน่าจะใส่ไม่คุ้มเท่าไหร่อันนี้เอาล่ะสหายเหมียวเราไปจัดการกับเจ้ามังกรนั่นกันเถอะ เอาแล้วได้เวลาของจริงแล้วฮะอันนี้สิ่งที่รอมันนะอ้าวชิบหายแล้วนอนไม่ได้เอานอนไม่ได้เดี๋ยวก่อนถ้าเราแพ้มังกรขึ้นมาแล้วจะไปเริ่มไหนล่ะฮะอันเนี้ยท่านผู้ว่าครับผมนอนหลับในเมืองคุณไม่ได้นอนเมืองนี้ได้ไหมอ่ะ เว้ยนอนเมืองนี้ได้เอาแล้วทำไมนอนเมืองเมื่อกี้ไม่ได้วะไปครับผมได้เวลาของจริงแล้วได้เวลาลุย โอ้โหมังกรน้ำแข็งด้วยฮะคุณผู้ชม มังกร โอ้โหมาถึงปุ๊บก็บวกเลยเฮ้ยเอาว่ะเอาเรื่องจัดอันนี้แล้วตีค่อนข้างจะเร็วรวดเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บโอ้เดี๋ยวเอาลูกกระจอกมันก่อนนะเอาลูกกระจอกมันก่อนนะนี่ลูกกระจอกลูกกระจอกเอาก่อนเลยมาเจ้ามังกร อย่าทุบนี่รูปแบบ movement มันเหมือนกับมังกรไฟเลยนะฮะนี้แต่ว่าน่าจะเร็วกว่านิดนึงหรือเปล่านี้ไม่แน่ใจมาครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันตีช้ามันตีช้าเพราะว่า เราใช้เวทน้ำแข็งใส่มันฮะนี้อุ้ยแต่มันหายสถานะเร็วอยู่เหมือนกันนะฮะเนี่ยสมแล้วที่เป็นมังกรน้ำแข็งอ่ะเฮ้ยชึบหลบนี่พ่นไฟไปหนึ่งทีสายฟ้าตามนี่โจ๊ะโจ๊ะเฮ้ยกิ้งออกมา เฮ้ยมันเพิ่มเลือดต้อง101โอ้โหโคตรอย่าง ขี้โกอ้อเดี๋ยวโดน slow อย่าโดน slow มันวิ่งมาแล้วเดี๋ยวรอหลุดสถานะก่อนฮะนี้เพราะว่าเราโดน slow ฮะมันค่อนข้างจะเจ็บจุ้งอยู่อุ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว นี่โชะโชะโอ้ยโอ้ยหัววาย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  เฮ้ยเพิ่มเลือดก่อนไม่ได้เพิ่มไม่ได้เพิ่มไม่ได้นี่ อุ้ยนี่เพิ่มเลือด25โอเคเรียบร้อย โอ้โห มังกรตัวที่2ครับผมอันนี้ level up เป็น28เลยเราทำสำเร็จแล้วจัดการไปได้อีก1ตัว อุ้ยโอ้โหดาบใหม่ปีกแช่แข็งแล้วคือสถานะคือแบบเพิ่มทั้งหมดเลยฮะอันเนี้ยแต่คือมันเลเวล5เองอะ <laughs> โอ้โหเวล29 level up รัวๆอันนี้ใช่ก็แค่ยังเหลือมังกรอีกตัวนึงอะนะไปยังหอนาฬิกากันเถอะมาหอคอยนาฬิกานี้จุด quest ต่อไปฮะ เฮ้ยจุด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 เลยนี้จุด <laughs> เอาอีกแกต่างคนต่างจุดๆอีกแก เอา โอ้จุดๆยาวเลยโอ้ มังกรที่ข้างหลังเทือกเขาพวกนั้นน่ะนอกจากจะบินได้เจ้าไม่มีทางทำได้แน่แมวโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะล่าสุดต้องเดินบนน้ำเพื่อจะไปสู้กับมังกรรอบนี้ต้องบินได้เพื่อไปสู้กับมังกรเหรออันนี้ข้าได้ยินมาว่ามีบางสิ่งลึกลับเกิดขึ้นเมืองกังหันลมที่นั่นมีการสอนวิธีบินด้วยอ่ะมันคือทางตะวันออกเฉียงเหนือเจ้าควรไปที่นั่นนะแมวอ๋อเอาว่าวิธีบินก็มาอันนี้เอ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะผมเลเวล29แล้วนี่หว่าผมว่าผมทำ quest ของพระราชาได้แล้วเนี้ยนะฮะน่าจะช่วยพระราชาได้แล้วแล้วเราก็ทำ quest ของน้องคิดด้วยได้แล้วเนี่ยใช่ไหมเฮ้ย จริงๆ part นี้ quest มันก็เดินอยู่นะฮะquest ลง quest หลักอะไรเงี้ยนะฮะถ้าเกิดว่า เขาเรียกไงจะเสียเวลาช่วยพระราชากับน้องคีดสักหน่อยนี่ก็คงไม่มีปัญหาหรอกมั้งอันเนี้ย <laughs> เริ่มจากเอาเดี๋ยวช่วยพระราชาก่อนก็ได้ฮะเพราะเราติดค้างมานานแล้วเนี้ยเวลเท่าไหร่นะ20เองอ๋อมันเวล20นี่หว่ามันไม่ได้เวล25เอาไม่เป็นไรฮะ The Lion King ว่ะถึงเวลาช่วยเหลือราชาลีโอนาร์โดแล้วมาเลยจับอันเนี้ยพระราชาจะได้หายจากคำสาปนะฮะ แล้วดูซิว่าเราจะได้อะไรหรือเปล่าหัวหน้านักเวทอยู่ในวังอ่ะพร้อมแล้วที่จะดึงลูกแก้วออกมาเราต้องทำให้แน่ใจว่ามีใครรบกวนเขาได้โอเคมาเลย เฮ้ยมีมอนเลยเหรอฮะ เอาก็มาดิฮะจะขนาดไหนกันเชียววะฮะ เมามีบางคนพยายามขัดขวางหัวหน้านักเวทอะ ใครที่ว่าล่ะฮือ เอามาทำไมนะจิ้งจอกเจ้าจิ้งจอก อะไรอะไรอะไรของคุณครับเนี่ยอะไรของคุณครับ นี่แน่ฟืดฟัดเจ้าโอเคไหมสหายเหมียวหัวหน้านักเวทเจ้าได้จัดการ เอาดูแปลกๆเป็นบอสเหรอเนี่ย มีบางอย่างไม่ถูกต้องอะและหรือจริงๆแล้วหัวหน้านักเวทเขา ออกให้ห่างจากข้าดาโคเขาควบคุมข้า เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหพลังเวทมาแบบนี้อีกแก โอ้เดี๋ยวถ้าเป็นพวกจอมเวทอย่างนี้แพ้กายภาพ <laughs> โดนตี3ทีตายเหมือนเดิม เจ้าดีขึ้นหรือยังอ่ะข้าเหมียวเสียใจจริงๆดาโคเขาแมว <laughs> แต่พระราชาปลอดภัยแล้วล่ะ เอาจริงเหรอโอ้ฟาบาทเฮ้ยมาแล้ว เจ้าช่วยชีวิตข้าเอาไว้ขอบคุณมากนะโลหิตมังกรหนุ่มตอนนี้เจ้าสามารถกลับไปทำอะไรก็ตามที่เจ้าทำค้างไว้อยู่ได้แล้วแน่นอนข้ามีรางวัลให้เจ้านะขอแบบงามๆได้ไหมขอแบบเบิ่มๆเลยอันเนี้ยเงินสักล้านหนึ่งอะไรเงี้ยได้ไหมถ้าไม่โลภเกินไปอุ๊ยอัญมณีประจำตระกูล damage คือแรงมากเลยนะ11นู่นอะแค่เวล2เองนะแต่คือมันก็ยังกระจอกอยู่สำหรับขวานเราที่ตีบวกมาถึงเลเวล19 ข้าขอมอบอัญมณีประจำตระกูลให้แก่เจ้าโลหิตมังกรหนุ่มมันสุดยอดมากๆฟาบาทตอนนี้เราควรจะเพิ่มกำลังป้องกันเผื่อดาโคจะกลับมาเราเป็นหนี้เจ้าจริงๆแล้วโลหิตมังกร เอาเวล30แล้วเย่เว้ยเราก็ช่วยราชาได้แล้วอันเนี้ยคุยได้ไหมฮะไฮ <laughs> จากตอนแรกที่แม่งขู่ใส่แม่งแบบโฮกปิ๊บแม่งโคตรน่ากลัวเฮ้ยแต่มี quest ใหม่มาตรงนี้นะฮะอันนี้เป็น quest โอ้โห quest นี่มันอะไรวะเนี่ยทหารที่หายไปเหล่าผู้นับถือมังกรแล้วก็เกาะมรดกตกทอดเลเวล60เลยโอ้โหสุดยอดยอดเลยอันเนี้ยสุดยอดว่ะโอเคครับผมเราทำงานในส่วนนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปช่วยน้องคีตต่อนะฮะ หวังว่าภารกิจนี้คงไม่แกล้งน้องคีตนะสาธุเอ้าจะรออะไรกันล่ะคีตต้องการความช่วยเหลือจากเรานะมาแล้วน้องคีตชุดกล่องข้าใกล้เสร็จแล้วอ่ะขาดชิ้นส่วนสุดท้ายเพียงชิ้นเดียวเท่านั้นตามแต่ท่านต้องการเลยท่านคีต love <laughs> love อีกแล้ว หมายความว่ายังไงเนี่ยน้องแมวมันมีถ้ำแห่งหนึ่งนะไกลออกไปที่นั่นมีแร่หายากอยู่ข้าต้องการมันน่ะข้าจะวงจุดหมายบนแผนที่ไว้ให้นะอย่าปล่อยให้สาวน้อยคอยนานล่ะอุ้ยรอบนี้เป็นการไปเอาแร่ฮะอันเนี้ยคิดว่าของน้องไม่น่าหายแล้วกูโอ้โหไกลมากเลยเนี่ยไม่เป็นไรฮะเรามีวิชาฝ่าเท้าเหนือวารีแล้วฮะผมคิดว่าในระยะเวลาแค่นี้เราน่าจะเดินข้ามน้ำข้ามทะเลได้แบบง่ายดายมากขึ้นนะฮะจอมจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บนี่ไงถ้ำแมวคราง เดี๋ยวนะนั่นมันมีโน้ตขาดตกอยู่บนพื้นด้วยอะโน้ตเอียงวะแมวเท่าวะได้แร่ที่บอสอยากได้ไปแล้วเรากำลังนำมันไปยังทะเลสาบ <laughs> เพื่อเก็บไว้เจอเราที่นั่นนะเดี๋ยวแร่แม่งโดนขโมย <laughs> เดี๋ยว มึงเอาไปหมดถ้ำเลยบ่เอ้าทำไมภารกิจที่รับมาไม่เคยเจอง่ายๆเลยอะไปกันเถอะไปตามหาพวกโจรขโมยแร่กันเงี้ยว นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่แน่ โชะเรียบร้อย สรุปว่าพวกที่ขโมยแร่ก็เป็นกลุ่มโจรนั่นเหมือนกันเหรอข้าเริ่มเห็นอะไรบางอย่างแล้วอะดูสิเขาทิ้งโน้ตไว้อีกอันนึงอะข้าได้ส่งแร่ข้ามทะเลสาบไปยังจุดปล่อยของบิ๊กนิฟบอกข้าว่าเขาเป็นคนดูแลของเองจนกว่าบอสจะกลับมาแร่แม่งถูกส่งไปแล้วซวยแท้เดี๋ยวก่อนนะขอเลยรอบเนี้ย <laughs> ขอทีเถอะแร่พวกนั้นไม่ได้อยู่ที่นี่อ่ะเดี๋ยวนะเจ้าได้ยินไหมจากแถวๆต้นไม้ตรงนั้นอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหมีคนมานี่แน่เอาไปกินโชว์เรียบร้อยวิวใกล้แล้วดูสิพวกโจรกำลังขนแร่กันอยู่คุณหาแร่หายากได้กำมือหนึ่งแถมยังโน้ตอีกอันนึงอ่ะเฮ้ยแต่ก็ยังถือว่าได้อยู่นะเมื่อกี้ทั้งทีวีโชว์และยังแร่เหล่านี้อีกข้าราชันแห่งโจรในที่สุดข้าก็สามารถสะกดคำว่ารักให้แก่คิดไม่มีอะไรขวางข้าได้แล้วเดี๋ยว <laughs> อย่าบอกนะไอ้โจรที่มันขโมยแร่มาเนี่ยคือแบบว่ามันตั้งใจจะเอาของไปจีบน้องคีดเหรออันเนี้ย ไม่จริงนะศัตรูหัวใจเหรอ <laughs> อ๋อคือน้องแมวสเฟอรี่ก็ชอบน้องคีดเหรอข้าหมายถึงนี่มันก็แค่ความรักเจ้าโจรบ้องบ้องแย่ชะมัดเลยอ่ะดีละตอนนี้เราก็มีแร่แล้วเราสามารถส่งมันไปให้คีดได้เลยภารกิจสำเร็จน้องสเฟอรี่ก็ชอบน้องคีดเหรอเนี่ยก็เอะใจตั้งแต่ตอนที่น้องบอกว่า love แล้วตอนแรกก็คิดว่าเป็นมุกอะไรหรือเปล่าอันนี้แม่ร้ายนักนะน้องสเฟอรี่ช่างตีดาบชั้นครูเอาละเอาแร่ไปให้คีดกันไหนคีดมาแล้วพวกเจ้ากลับมาแล้วเขารู้สึกได้เลยว่านี่จะเป็นวันที่ดีเย่คุณได้ให้แร่หายากแก่คีดสุดยอดขอข้าติดชิ้นส่วนนี้เข้ากับชุดเกราะสักวิหนึ่งนะ ออกมาแล้ว เรียบร้อยแล้ว1 วินาทีจริงๆด้วยอ่ะและพวกเจ้ารู้อะไรไหมข้าจะให้ชุดเกราะนี้แก่พวกเจ้าละเฮ้ยจริงเหรอน้องคีดโอ้คือพยายามมาตลอดนี่คือพยายามทำชุดเกราะให้เราเหรออุ้ยโอ้โหน้องคีดเป็นคนดีจัดเลยอ่ะน่ารักจังเพื่อเป็นการขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะชุดเกราะของคีดอันนี้โอ้โหเกราะแดงมาเลยว่ะที่นี่ยินดีต้อนรับพวกเจ้าเสมอนะได้ยินไหมอ้าวตอนนี้ออกไปได้แล้วล่ะข้ายังมีงานทุบค้อนต้องทำอีกอ่ะเอา <laughs> ให้ของปุ๊บก็ไล่เลยเหรออุ้ยไหนเกาะที่น้องคีดทำให้ไหนดูซิอันนี้เกาะที่น้องคีดทำให้โอ้โหบวกเกาะ9ถึงอันนี้จะดีกว่าแต่เป็นเกาะที่น้องคีดทำให้เราใส่แล้วกันอันนี้ <laughs> ใส่อันนี้ใส่ไปแล้วกันเฮ้ยมาแล้วเกาะน้องคีดอันนี้เฮ้ยแล้ว quest เราก็เสร็จแล้วดิอันเนี้ยเสร็จเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวเราไปจุด quest หลักกันต่อแล้วกันนะฮะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะเราต้องไปตามหาเมืองฮะที่มันชื่ออะไรนะชื่ออะไรก็ไม่รู้ว่าผมจำไม่ได้แล้วที่เขาจะสอนเกี่ยวกับวิธีการบินให้เราอะฮะอันเนี้ยแสดงว่าเราจะต้องไปที่เมืองนั้นนะฮะเพื่อเรียนรู้วิธีการบินแล้วก็ไปตีกับมังกร คุณทหารครับไอเมืองที่ว่านั่นมันคือเมืองชื่ออะไรนะเมื่อกี้จำไม่ได้แล้วข้าได้ยินมาว่ามีสิ่งลึกลับเกิดขึ้นที่เมืองกังหันลมอ่ะอ๋อเมืองกังหันลมเหรอกันกระดาษไปเฉยมันคือทางตะวันออกเฉียงเหนือเจ้าควรไปที่นั่นนะ ตะวันออกเฉียงเหนือตะวันออกเฉียงเหนือมันน่าจะอยู่ทางไอ้ทางลูกศรที่แม่งชี้ไปนี่แหละฮะน่าจะเป็นเมืองแถวๆนั้นถ้าเกิดว่าข้างบนมันคือเหนือนะแล้วข้างล่างคือใต้ถ้าไม่สลับกันนะ <laughs> พอเมื่อกี้เปิดแมปดูมันก็ไม่มีเขียนนะว่าตรงไหนมันเป็นทิศเหนือทิศใต้อะนู่นฮะมันคือเมืองข้างบนฮะเห็นไหมฮะมันคือเมืองข้างบนอันนี้เฮ้ยแต่มี quest ตรงเกาะดำๆนั้นด้วยว่ะแต่ผมว่ามันน่าจะน่ากลัวแน่ๆเลยอุ้ยมีคำจารึกอยู่ตรงนี้ฮะขออ่านแป๊บมีไม่มากนักหรอกนะที่รู้ความจริงเกี่ยวกับท่านผู้เฒ่าแต่เรารู้ว่าซากปรักหักพังพวกนั้นเป็นส่วนหนึ่งของอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่ครั้งหนึ่งเคยมีอ่ะเฮ้ยมันมีมอนผีอยู่ตรงนี้ด้วยอันเนี้ยเวลเท่าไหร่อ่ะถ้ำเวล50เลยเหรอแสดงว่าเจ้าผีพวกนี้มันต้อง อ้าวเฮ้ยก็ตีเข้าอยู่เนี่ยตีเข้าอยู่ นี่โอ้ยโอ้โหตีเข้าจริงแต่มันเจ็บชิบหาย โอ้โห อุ้ยเวลให้เวลเยอะมาก อุ้ยแล้วมีมังกรตัวสีม่วงด้วยแป๊บนึงเอ้ยว้านี่ไงเมืองกังหันลมนะฮะขอ save ก่อนละกันไหนๆก็มาแล้วอุ้ยเป็นเมืองที่น่าอยู่มากเลยอะ quest เวลเท่าไหร่อะพุ่มไม้บินได้นะฮะเวล30มาพบข้าข้างนอกข้าจะสอนให้เจ้าบินได้ถ้าตกลงจะช่วยข้านะอ๋อบินเหรอจริงดิพระเจ้าไปกันเถอะ ในที่สุดก็มีคนสนใจประกาศของข้าแล้วอะท่านคือใครอย่างนั้นหรือฮะใครพูดน่ะข้าอยู่ข้างล่างนี้ วักพุ่มไม้ที่พูดได้เหรอน่าเศร้าที่ต้องบอกว่าใช่ข้ามีความทรงจำเกี่ยวกับทริปบินของข้ามากมายและการที่ได้เคยเป็นอะไรที่มากกว่านั้นแต่ทั้งหมดที่ข้าเป็นตอนนี้ก็คือพุ่มไม้พูดได้นะข้ารู้สึกเหมือนข้าเสียอะไรบางอย่างที่สำคัญมากๆไปนะมันไกลจากนี้นะถ้าช่วยข้าหามันได้แล้วก็ข้าแน่ใจว่าความทรงจำของข้าจะกลับมาพักซะก่อนแล้วเราจะหามาให้เจ้าเองแม้ยังกับข้าจะไปไหนมาไหนได้นี่โอเคตรงนู้นเหรอหุยรอบนี้ต้องลงถ้ำฮะมันอยู่ในนั้นน่าเบื่อจริงๆต้องมาหาถ้ำกลาง monster พวกนี้จัดการพวกมันให้หมดเลยแล้วกันสหายเหมียวโอ้ยเวล30แล้วเราเดินข้ามน้ำตรงนี้ไหมไม่ได้ <laughs> เดินข้ามน้ำในถ้ำไม่ได้ กะจะลักไก่สักหน่อยอันนี้ โอ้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  นี่แน่เฮ้ยพวกนี้มันถึกจัดเลยเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยมานาไม่มีอ้าโอ้โอ้เยอะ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 มากเยอะมากถึกด้วยต่างหาก วาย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 นี่เอากดผิดแม่งเอ้ย จะกดเวทไฟนี่แน่โจะโอ้โหพวกนี้มันแข็งแกร่งขึ้นได้แบบเห็นได้ชัดแม่งเอ้ย อ้อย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  นี่แน่เวทกับดักเหรอนี่แน่โชเคมาเปิดเกลือกันก่อนแล้วกันอันนี้ ชึบ อุ๊ยผ้าคลุมหัวจอมเวทขาวโอ้โหเท่นะแต่คือมันลดพลังโจมตีไม่เอาแล้วยังมีหัวกะโหลกสุดเท่เราฮะอันนี้ นี่ easy easy อันนี้คุณขุดพบอัญมณีประหลาดที่ถูกฝังอยู่นะฮะอะไรเนี่ยเหมือนเป็นรูนเลยอะเหมียวต้องใช่แน่ๆเลยอะใช่ไหมรีบกลับกันเถอะเฮ้ยเรายังเปิดกุญแจไม่ได้อะเราไปหากุญแจจากไหนอะโอ้อยากได้ของมั่งอะเอ้ยเอาอยู่ๆก็ออกมาเจอนักเวทเฉยเลย เอ้า หายไปเร็วสาบานได้เลยว่าข้ารู้สึกว่ามีใครกำลังคอยมองเราอยู่อะเมื่อกี้มองในระยะประชิดด้วยนะเมื่อกี้แทบแบบเกาะหลังกันแล้วเมื่อกี้โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปส่ง quest กันต่อ เอ๊ะ เฮ้ยเดี๋ยว ภูเขามันมาจากไหนอะที่ตรงนี้เคยมีภูเขามาก่อนด้วยเหรอใช่ไหมน้องแมวมันไม่มีนะเมื่อกี้เราเดินผ่านมาแบบสบายๆเลยอะมาเถอะสายเหมียวเราคงต้องหาทางอื่นแล้วล่ะไม่เป็นไรกูเดินข้ามน้ำได้แต่ข้ามยาวเลยเนี่ย <laughs> เดี๋ยวไหนๆก็มาแล้วอะเดี๋ยวเราไปอ่านคำจารึกข้างบนก่อนละกันอันนี้นานมาแล้วพวกมังกรได้ทำลายล้างดินแดนมีแต่เหล่าแมวเท่านั้นที่รู้ว่าโลหิตมังกรจะเอาชนะพวกมังกรได้เฮ้ยเดี๋ยวไอ้คำอันนี้มันเป็นคำพูดตอนเปิดเกมนี่หว่าที่ผมอ่านตอนแรกอะผมจำได้อันเนี้ยแต่ทันใดนั้นพวกเขาก็หายไปอย่างลึกลับและไม่มีใครได้พบเห็นเขาอีกเลยเนี่ยจำได้ฮะจำได้เฮ้ยข้ารู้สึกอย่างกับเคยเจอข้อความนี้มาก่อน <laughs> เดี๋ยวน้องสเพอร์รี่รู้ได้ยังไงวะว่ามันเป็นสคริปต์ตอนต้นเกม <laughs> ขี้แซะนะเราอะฮะ เฮ้ย เราเดินอ้อมได้ดีนะ เนี่ยภูเขามันหายไปแล้วฮะ หลังจากเรามาส่ง quest อะคุณได้ให้อัญมณีประหลาดแก่พุ่มไม้ ข้ารู้สึกได้ถึงความทรงจำที่กำลังไหลคืนมา สายลมที่พัดผ่านเส้นผมข้า แสงอาทิตย์ที่สาดส่องสะท้อนมายังปีกของข้า มันยอดมากเลยอะเองเป็นใครวะเนี่ย เองเป็นนกเหรอ หรือมังกร หรือผีเสื้อ หรือตัวอะไร งั้นหมายความว่าเจ้าก็สามารถสอนให้เราบินได้แล้วหรือ ใจเย็นก่อน ข้ายังเป็นพุ่มไม้อยู่เลยนะ มาหาข้าอีกทีละกัน ความทรงจำของข้ากำลังปะทุเชียวละ โอเคจับ โอเคครับผม part นี้ก็ถือว่าได้เนื้อเรื่องมาค่อนข้างจะเยอะอยู่นะฮะนี้นะ ตอนนี้ก็เหลือมังกรตัวสุดท้ายแล้วนะ เป็นมังกรตัวสีม่วงนะฮะ เป็นมังกรตัวสุดท้ายแล้วที่นาโคส่งมานะครับ ขอบคุณคนมากนะที่เข้ามารับชมกันจนจบนะครับผม ไว้เจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้าคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรครับผมสำหรับนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม